Mario เกมผจญภัยของหนุ่มช่างประปาชุดสีแดงสุดน่ารัก ที่ใครๆก็คงรู้จักกันดี แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเนื้อของเกมนี้มัน dark กว่าที่คุณคิด ทุกคนคงเคยเห็นอิฐบล็อกต่างๆภายในเกมใช่ไหมล่ะ อิฐที่มันลอยอยู่บนอากาศที่เป็นรูป question mark นั่นแหละ ที่เมื่อตัวละครของเรากระโดดขึ้นไปใส่ ก็จะมีของออกมาจากอิฐบล็อกนั่น ตรงนี้นี่แหละที่มัน dark ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Did You Know เนื้อเรื่อง Mario นั้น dark กว่าที่คุณคิด ตามเนื้อเรื่องของ Mario ครับ King Bowser Koopa ได้ทำการบุกมาที่ Mushroom Kingdom และใช้คาถามืดหรือ Dark Magic เสกชาวเมือง Mushroom Kingdom ให้กลายเป็นอิฐบล็อกต่างๆ โดยคนที่จะแก้คาถานี้ได้ก็คือเจ้าหญิงพีชเท่านั้น แต่เจ้าหญิงพีชก็โดน King Bowser Koopa ลักพาตัวไปที่ปราสาทตามเนื้อเรื่องของเกม โดย Mario เป็นคนที่สามารถรับพลังจากชาวเห็ดได้จากอิฐบล็อกที่เป็นรูปตัว question mark ไม่ว่าจะเป็นการขยายตัว การยิงไฟ หรือว่าดาว ซึ่งถ้าเราลองคิดตามดูนะ ถ้า Mario กระโดดใส่อิฐบล็อกธรรมดาแล้ว อิฐบล็อกมันจะแตกออกกระจายนี่ แสดงว่า Mario กำลังสังหารชาวเมือง Mushroom Kingdom อยู่หรือเปล่า
何？お前はもう死んでいる。
เพราะอย่าลืมว่าชาวเมืองยังไม่ตาย แค่โดนสาปให้กลายเป็นอิฐเท่านั้นเอง แหม่ Nintendo ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รักน้อยๆ แต่รักนานๆนะจ๊ะ ในวิดีโอหน้านั้นจะเกี่ยวกับอะไร ทำไมไม่ลองกด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาล่ะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ฝันถึงอิฐบล็อกนะครับ